รักมันแต่เอื้อม ผู้แท้คือสิมีแต่อยู่ในนิยาย
แต่น้องพร้อมยอมตายคันบ่ได้เคียงคู่เจ้าอดทนได้ไหมไอ้สู้ได้ไหมเพื่อฮักเฮา
จากนี้ขอแค่มีเจ้า อายพร้อม
เกินกินกินข้าวคือการมันบ่มีชนชั้นดอกอา
พ่อแม่เจ้าเพิ่นสิคันเอาไว้ ว่าคนสำอายมันบ่คู่ควร อายมันอยาก เจ้าคือจัง
อย่ามาหาว่าให้อายแข่งตัวก็คนเหมือนกัน
แต่เจ้า อยู่สูง
บ่มีแนวกันขอเพียงแต่เฮาฮักกัน
รักมันแต่เอื้อม ผู้แท้คือสิ่งที่แต่อยู่ในนิยาย
แต่น้องพร้อมยอมตายคันบ่ได้เคียงคู่เจ้าอดทนได้ไหมไอ้สู้ได้ไหมเพื่อฮักเฮา
จากนี้ขอแค่มีเจ้า อายพร้อม นับจากนี้ไปสอง สิสู้ ด้วย
สู้ๆในการต้อนรับสองศิลปินใหม่ในพี่น้องครับ ขอบคุณแห่งใจจากพี่จากน้องทุกทุกท่านครับวันนี้ครับที่เป็นแรงใจให้กับระเบียบวาทะศิลป์ท่ามกลางฝนปล่อยไปซื้อดอกพี่น้อง มาให้น้ำมนต์ซื้อดอกครับให้พี่น้องได้มวลได้ซืนกันนะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี จากทางกรุงเทพก็มาหลายพี่น้องจากทางหลายๆจังหวัดนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับมื้อนี้นะครับท่านใดกับฝากพระเอกโบวัชระกับนางเอกแจนรัศมีสองศิลปินใหม่ของเราฝากสู้อ้อมใจพี่น้องนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ใส่พระเอกโบกับนางเอกแจนฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องจากน้อยสักเกินนะครับหลังจากนั้นพบกับการแสดงในช่วงต่อไปนะครับ
ครับผมกราบสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาคร พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับระเบียบวาทศิลป์ในมื้อนี้ครับผม โบวัชราครับปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาสังกัดกับระเบียบวาทศิลป์เป็นปีแรกจะได้กระฝากไปลูกเป็นหลานพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้โบและกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ในเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีต้อนรับจากบ้านนะพี่น้องครับ ศิลปินใหม่ของเราฝากซื้อออมใจพี่น้องน้ำแนกันแล้วกันครับเอาไปกับนางเอกของเราพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสมุทรสาคร พี่น้องไก่เคียง เอฟ ซี ระเบียบวาทศิลป์ที่ให้กำลังใจระเบียบวาทศิลป์ในเมื่อนี้นะคะน้องแจรัศมีค่ะ ปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาสังกัดระเบียบวาทศิลป์เป็นปีแรก จังไดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องสมุทรสาคร พี่น้อง เอฟ ซี ระเบียบวาทศิลป์ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนอีกจะคนหนึ่งในเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีต้อนรับเอาไปที่น้องพี่น้องครับสำหรับนางเอกของเราอยากเตยวันที่ท่านนางว่าสิอยากเตยครับแน่ เตยท่ามกลางสายฝนโอ้ยเนาะ เอาจังใดกับพี่น้องครับช่วงลำเลียงต่อก่อนพี่น้องยุคเป็นแห้งใจนะครับตลอดจนวันเลิกล่ามือนี้จังหนีจากกันกันแล้วกันครับเอาไว้พบพ่อน้องโบกับน้องแจนนะครับในช่วงของลำเลียงต่อก่อนกันแล้วกันสวัสดีจากบานแน่พี่น้องครับ